สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า จะทำอะไรจะทำอะไร สิเฮ็ดส้มต่อนเนื้อค่ะ อยากหลาย อดรนทนไม่ได้ เตรียมของใส่ไว้แล้ว อดรนทนไม่ไหวก็ อุ้ยแม่กูบอ หาเนื้อมาเจ้าค่ะนี่ค่ะ หั่นแล้วแต่สิเอาตอนหน่อยตอนใหญ่เด้อจ้ะ เอาตามมัก กระเทียมแม่น้อยก็จะมีสองแบบเด้อค่ะ แบบ โขกหยาบ แล้วก็โขกพอบุบบุบนะคะ แล้วแม่น้อยสิใส่ลงไปเพื่อว่าจะไปกินกับเนาะ แม่น้อยเอากล่องลงต่ำโพดบอกขออนุญาตเด้อเออประมาณนี้เนาะ ใส่เกลือค่ะ เกลือเกลือเกลือหูใหญ่โพดเดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อน เกลือนะไม่ค่ะ เกลือหิมาลายา เกลือสุรภาพสุขภาพเด้อค่ะเด้อใส่เกลือลงไป สีจะสวยค่ะเกลือนี่เวลาเฮ็ดกับเนื้อสีสวยมาก กับเนื้อกับหมูกับไก่นี่เฮ็ดออกมาสีสวยๆแล้วก็รสชาติสิแซ่บนัวต่างกันเนาะ ใส่แป้งนัวลงไปหรือว่าผงชูรสนั่นแหละจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่เลยก็แล้วแต่เนาะ สำหรับเนื้องัวแม่น้อยก็จะเป็นตอน แบบนี้ ข้าวที่จะใส่เด้อค่ะ ผู้ใดมีข้าวเจ้าที่หุงสุกแล้ว ก็เอาข้าวเจ้าที่หุงสุกใส่ผู้ใดมีข้าวเหนียวก็เอาข้าวเหนียวใส่เนาะมื้อนี้แม่น้อยหุงข้าวเหนียวค่ะเพราะว่าแม่น้อยบ่มีข้าวอยู่ในบ้าน ก็เลยหุงเป็นข้าวเหนียวนะคะเป็นข้าวเหนียวหุงเอามาใส่ ก็บ่ได้ใส่หมดดอกค่ะใส่แค่นี้ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้ากันไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องเฮ็ดแห้งค่ะเฮ็ดเบาๆเพราะว่าเราบ่ต้องการให้เนื้อมันแตกออกจากกันแต่เราจะคลุกให้ เกลือ มันซึมกับผงชูรสมันละลายเข้ากันแล้วก็ให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำหมดซุสิ่งทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยคลุกเข้าแป๊บนึงมันสิด้านไปพี่น้อง เอาละ แม่ก็จะใส่นี่เลยจ้ะกระเทียม บุบเป็น เป็นหัวเป็นหัวแตกแน่บ่แตกแน่คือใส่กระเทียมหลายเพราะว่ากินส้มตอนนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้มักกระเทียมหลายผู้มักกระเทียมหน่อยแต่ว่าแม่น้อยสิบ่ต้องหากระเทียมมากับอีก แม่น้อยก็เลยเฮ็ดกระเทียมตอนใหญ่ๆจังซี่ เวลาเฮากินเฮาก็แก้มไปเลย มันสิเข้าเนื้อเข้าน้ำกว่ากันนะคะ เพราะว่าเฮาได้หมักเฮาได้ เอามาคลุกเข้ากับเครื่องเนาะกระเทียมเฮาก็สินัวไปนำนะคะ บาดนี้เฮาก็หาแต่พริกสดมาแอมเนาะ นี่ค่ะ ซ้ำนี่ก็พอ บาดเราก็ต้องชิมนะคะว่าเกลือมันถึงบ่นะคะ ถ้ามันเค็มไป มันก็สิบ่ส้มนะคะ คันมันพอดีกลางๆนี่มันสิส้มไว แฮ่งใส่ข้าวนี่คันผู้ลางคนนี่คั้นมื้อนี้มื้ออื่นก็กินแล้วนะคะสำหรับผู้ที่แบบว่ามักกลางๆบ่ส้มแรง คันผู้มักส้มแรงก็สองมื้อเนาะถ้าหน้าร้อนคักๆนี่ก็ฮ้วย คั้นยามเช้ายามแลงกินคั้นยามเช้าอีกมื้อหนึ่งกินเสยซิมซะก่อนเด้อค่ะเด้อซิมซะก่อนรสชาติน่ะ อืม โอเค โอเคจืดแหน่จักหน่อย เพราะเราใส่เกลือบ่หลายว่าหั่น พอคันเค็มแรงมันสิบ่แซ่บพี่น้อง เห็นบ่แม่น้อยใส่อันเกลือหิมาลายา เนื้อมันสิออกสีแดงงามค่ะ มันก็บ่แพงเด้คันแม่นอยู่เมืองไทยมันก็บ่แพงเด้อค่ะเกลือหิมาลายา เราก็จะคลุกเข้าให้มันเข้ากันให้มันนวลๆซะก่อน กะว่ามันเข้ากันเต็มที่เราก็สิใส่กระปุกนะคะ บางคนสิใส่ถุงห่อก็ได้บางคนสิใส่เป็นกระปุกแบ่งกินเป็นรอบๆเลยก็ได้นะคะมันสิสะดวกต่อการเก็บเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็ใส่ซ้ำนี่แหละ อันแนะนำก็คือว่า มักข้าวน้อยข้าวหลายอยู่ที่พี่น้อง คันเฮ็ดอันส้มต่อนแล้วพี่น้องสิเอาไปคั่ว หรือสิเอาไปใส่น้ำมันหน่อยนึงแล้วก็ผัดในกระทะแนะนำให้ใส่ข้าวหลายสิแซ่บนะคะแต่ถ้าผู้ใดอยากกินดิบ ข้าวหลายก็แล้วแต่ผู้มักหรือว่าผู้มักข้าวน้อยก็ใส่ข้าวน้อยกระเทียมคือกันค่ะอยู่ที่ปริมาณที่อยากกินนะคะกระเทียมนะชอบความหอมก็ใส่ลงไป บ่มีสูตรตายตัวว่าต้องนั่นใส่เท่านี้เท่านั้นแม่น้อยบ่บอกสูตรตายตัวเพราะหยังเพราะว่าเนื้องัวแต่ละหม่องมันบ่คือกัน เกลือแต่ละหม่อง มันก็บ่คือกันอย่าว่ามันคือกันเด้อเค็มมันเค็มต่างกันอยู่ค่ะ เนื้อนี่ก็เมืองไทยต่างหนึ่ง อันเนื้อสวีเดนนี่ก็ต่างหนึ่งค่ะบัดนี้แม่น้อยก็สิใส่กระปุกเนาะ เพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดกินแบบว่า คันถ้ามันเป็นแล้วนะคะแม่น้อยก็จะแช่ช่องฟรีซค่ะคิดอยากจั่งใดก็จกลวงออกมาเนาะมันก็สิได้กระปุกหนึ่ง เดี๋ยวนี้แม่น้อยก็บ่ได้กินหลายปานใด ก็สิใส่ซ้ำนี่อาจสิได้สามกระปุกเบิ่งก่อน เพราะว่าถ้าสอง ถ้าสองก็สิ เหลือ เพราะว่าถ้าใส่หลายแม่น้อยก็สิกินบ่หมดแต่ละคาบก็เสียดายอีก นั่นแม่น้อยก็เฮ็ดเป็นสามกระปุกค่ะ พอดี ต่อรอบ หรือจั่งใด สามก็สิน้อย ไปสองก็สิหลายเกิน เอามันสองเนี่ยอะซั้น กระเทือนเนาะ เฮีย เฮียก็บ่เป็นหยัง กดลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาเสร็จแล้ว เก็บไว้อุณหภูมิห้องแล้วค่ะเด้อ อ่า ถ้าเฮ็ดแหนม เฮ็ดส้มต่อนส้มหยังกะซ่างค่ะเป็นพวกจำพวกแหนมเนี่ย ให้เอาไว้ข้างนอกนะคะ อย่าใส่ตู้เย็นค่ะ ให้มันเป็นก่อนจังใส่ตู้เย็น เป็นก่อนในที่นี้หมายถึงว่าส้มตามที่คุณต้องการแล้วนะคะ ค่อยใส่ตู้เย็นเดี๋ยวแม่น้อยล้างมือแป๊บนึง ล้างมือ ล้างบักพริก เสร็จบักพริก สิหักบักพริกว่าง เนี่ย เปิดกล้องมากับนึ่งข้าวกินเลิศจ้า นึ่งข้าวมากับเปิดกล้องกระจวกโลดสำหรับผู้มักดิบ ผู้บ่มักดิบก็ บ่ได้ยากเด้อจ้ะเด้อ ขั่วเด้อค่ะเด้อ ขั่วใส่น้ำมันหน่อยนึงเด้อค่ะ มันสิแซ่บมันสิหอม อย่าใส่น้ำมันหลาย ใส่น้ำมันหลายก็บ่แซ่บอีก มันนั่น มันนั่นไป มันหลายมันก็ เลี่ยน มันสิบ่แซ่บ เพราะว่าในเนื้อนี่มันก็จะมีความมันอยู่ แต่บ่บ่มันเท่าหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งด้านหน้ากันค่ะ เสร็จแล้วจ้าส้มต่อนงัวเฮ็ดง่ายๆ สไตล์แม่ไหย่น้อยนะคะ พี่น้องอยากกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ไฟบ้านแม่น้อยมันสีมันบ่อยากกันนั่นปานใด นี่ค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ สีเนื้อมันสิงามคันเฮาใส่อัน เกลือหิมาลายาแล้วก็มันสินัวแซ่บเห็นบ่ คันซื่อว่าเฮาใส่เกลือธรรมดาสีเนื้อมันสิออกจากซีดแน่ เพราะว่าเฮาบ่อันที่มันแดงๆที่เขาเฮ็ดขายน่ะเขาเจ้าใส่สารเด้พี่น้อง เขาใส่สารเด้เนื้อมันจังแดงนี่ เกลือหิมาลายาเนาะ บ้านเฮามีขายค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเอามาไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อแนะนำ อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็เฮ็ดให้ เนื้อสวยนำเนาะค่ะเนาะ เอาละจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สิลาพี่น้องได้บาดนี้ มือก็สั่นพอมือเด้อบ่แม่นหิวแล้วบ่พุ่นเด้ เดี๋ยวเฮาก็สิมากินกันแซ่บๆพี่น้อง ไปแล้วจ้าด้วยรักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บปิดฝาจ้าอำลาอีหลีแล้วบาดนี้ไปแล้วจ้า